ก็คือน้ำหนัก สี่สิบแปด จาก เจ็ดสิบ นะคะทุกคน แน่นอนค่ะ จะต้องตกใจว่าจาก เจ็ดสิบ เนี่ยลดเหลือ สี่สิบแปด ทำได้อย่างไร ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sutthiprapa Channel นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ เป็นคลิปที่ให้ความรู้หน่อยๆเนาะ เพราะว่าหลายๆคลิปเนี่ยที่จูนทำมาเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าบอกไลฟ์สไตล์ทำนู่นทำนี่นะคะในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลยต้องติดตามให้จบคลิปนะคะทุกคน วันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยในชีวิตประจำวันจูนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Facebook Instagram อะไรอย่างนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่ติดตามจูนนะคะใน Facebook เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้นะจ๊ะทางนี้เลย ใครที่อยากจะติดตามไปติดตามชมกันได้เลยนะคะเพราะว่าจะรู้ว่า มีความเปลี่ยนแปลงในตัวของจูนเองจริงๆเนาะก็คือคลิปนี้ก็เลยจะมาจัดทำเป็นคลิปเดียวจบนะคะทุกคำถามว่าทำไมนะคะ ถึงผอมลงนะคะ จูนผอมลงเนี่ยตอนนี้ก็คือน้ำหนัก สี่สิบแปด จาก เจ็ดสิบ นะคะทุกคน แน่นอนค่ะจะต้องตกใจว่าจาก เจ็ดสิบ เนี่ยลดเหลือ สี่สิบแปด ทำได้อย่างไรนะคะก็มีค่ะทุกคนต้องมีวิธีแน่นอนแต่ว่าแต่ละวิธีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคน คลิปนี้นะคะจูนก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะเป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นส่วนหนึ่งของ การลดน้ำหนักเท่านั้นเองนะคะหรือใครไม่ได้อยากลดน้ำหนักนะคะใช้เคล็ดลับนี้ก็สามารถคุมน้ำหนักของเราได้ด้วยเนาะจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็วันนี้นะคะจูนก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูด้วยนะคะว่า เลือกยังไงกินแบบไหนนะคะ นะคะการที่น้ำหนักจะลดลงได้เนี่ยเราต้องควบคุมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีอื่นนะที่ไม่ต้องควบคุมอะไรขนาดนั้นให้เรารู้สึกอ๋อฉันทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องไปซีเรียสกินปกติใช้ชีวิตปกติค่ะเพียงแค่ว่าเราใช้คำว่าเราจะปรับมากกว่าเปลี่ยนเนาะบางคนเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการกินหรือชีวิตประจำวันหรือเราจะมีทางเลือกอะไรได้เยอะมากในชีวิตเนี่ยไม่ได้นะคะแล้วด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจะมีตัวเลือกดีๆนะคะแค่เราปรับ เอ่อลองปรับ ดูนะคะ ขนม น้ำอัดลม ตรงนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยทุกคนว่าจุดนี้ค่ะจะทำให้น้ำหนักเราเนี่ยขึ้นหรือลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราทานได้ไม่ต้องไปกลัว อาหารก็เหมือนกัน เช้ากลางวันเย็นทานได้ครบสามมื้อนะคะ อาจจะทานในปริมาณที่พอดีเท่านั้น อย่าทานจนอิ่ม แล้วก็อย่ากินมากกว่าสามมื้อนะจ๊ะ ทานได้ปกติแต่ว่าถ้าใครนะคะที่สามารถนะ ลดปริมาณมื้อเย็นหรือก่อนจะนอนได้เนี่ยจะดีมากนะจ๊ะ ไม่ควรนะคะ ไม่ควร เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้ร่างกาย เราไม่ได้ใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานแล้วเรานอนเลยนะคะ ร่างกายก็ทำงานได้นั่นแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะเผาผลาญได้ไม่เยอะ เพราะเราไม่ได้ใช้พลังงานเนาะ ถามว่าทานเราอ้วนไหม มันก็ไม่ได้อ้วนอะไรขนาดนั้นทุกคน เราเพียงแค่อย่างที่จูนบอกว่าเราปรับการกินจะดีกว่า อย่าไปซีเรียสว่าแบบฉันต้องงดอันนั้น ฉันต้องงดอันนี้ อันนี้ของชอบมันทำได้ไง ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าจาก inbox อะ inbox มาถามจูนเนี่ย ทุกคนบอกเป็นคำเดียวว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าคลิปนี้ทุกคนทำได้นะคะ แค่เวลาที่เราจะซื้อหรือกินอะไรอะดูนิดนึงก็ได้ แค่นั้นเองนะคะ ดูนิดนึงนะคะ จูนจะมี trick เล็กๆนะคะ ในการเลือกขนม เพราะว่าจูนก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินขนมกับน้ำอัดลมทุกคน ทุกคนน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงแบบครั้งเดียวหรือเพียงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่จูนรับรองว่ายังไงเนี่ยน้ำหนักก็จะลงแน่นอน แล้วพอลงปุ๊บเนี่ยรับรองค่ะ ก็จะลงเรื่อยๆนะคะ แต่เราก็ต้องควบคุมและก็ดูแลอย่างสม่ำเสมออันนี้สำคัญนะคะ ปัจจัยสำคัญเลยอะค่ะ ที่จูนลดน้ำหนักเนี่ยจูนจะบอกก่อนว่าจูนไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย บางคนอาจจะเห็นว่าจูนออกจริง แต่ว่ามันนานๆครั้งนะคะ ถึงจะออกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งค่ะที่คนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย สามารถคุมได้ อ่า อยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นวิธีอะไร ก็ติดตามเดี๋ยวจะพาไป ไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เจอแล้ว นี่เลยค่ะขนมที่ทุกคนถามนะคะ ว่าจูนเนี่ยกินยังไงกินหรือเปล่านะคะ จูนกินขนมค่ะทุกคน และนี่เลยค่ะที่จูนจะต้องดูนะคะ ก็คือ พลังงานแล้วก็ไขมันแล้วก็โซเดียมของตัวขนมเนี้ยละค่ะ ที่สำคัญที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทางหนึ่งเลยทุกคน นี่นะคะซันไบต์จูนชอบมากๆเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าซันไบต์เนี่ยเป็นขนมที่ใช้การอบกรอบค่ะ ก็จะมีพลังงานแล้วก็โซเดียมไขมันน้อยกว่านะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเป็นขนมที่ทอดหรืออบกรอบแบบนี้นะคะ บางประเภทเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานน้อยด้วยทุกคนดูสิ อันนี้จูนปลื้มมากๆเลยนะคะ ต่อไปเอนเตรค่ะทุกคน เย้ จูนชอบตัวนี้มากเลยนะคะ เป็นหมูอบกรอบนั่นเองดูสิคะ พลังงานแค่หกสิบเองทุกคน แล้วไขมันแค่หนึ่งนะคะ อันนี้กินไปเลยค่ะ ฟินฟิน นี่แหละค่ะ เคล็ดลับของจูนนะคะ เป็นขนมที่ทานยังไงก็ไม่อ้วนถ้าเราแค่เช็คแล้วก็ตรวจสอบนะคะทุกคน เห็นไหม มีให้เลือกเยอะแยะเลยกินได้สบายมากเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะทุกคน และยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เราไปดูกันต่อเลยยังไม่หมดนะทุกคน ปะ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  นี่ค่ะล็อกกาแฟนะคะ ที่มากาแฟเนี่ยเพราะว่าหลายคนถามว่าจูนกินกาแฟอะไร เพราะว่าปกติแล้วจูนเป็นคนกินกาแฟบ่อยมากกว่ากินข้าวอีกทุกคน นี่ไง มอคโคน่าตัวนี้นะคะ จูนชอบกินมากๆเลยตัวนี้เป็นโกลครีมาค่ะทุกคน จูนชงปกตินะ แต่ว่าไม่มีอะไรมากค่ะ อันนี้อยากมารีวิวเพราะว่าชอบ <laughs> ต่อไปนะคะ น้ำผลไม้ค่ะทุกคน น้ำผลไม้นะคะ จูนจะชอบกินนี่เลย น้ำส้มของทิปโก้ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำส้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมเลยทุกคน แต่ก็จะมีน้ำตาล เยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ เราก็กินได้นี่เลย พลังงาน สี่ร้อยหกสิบ ค่ะ ไม่มีไขมันแต่ว่ามีน้ำตาลนะจ๊ะทุกคน ตัวนี้อร่อยมากชอบจ้ะ ใครที่ชอบก็ซื้อตามกันได้นะ ต่อไปค่ะ หัวใจหลักสำคัญเลยคือน้ำอัดลมตอนนี้นะคะ เขามีหนีด้วย ไม่มีน้ำตาลจ้ะทุกคน เราก็เลือกตัวที่ไม่มีน้ำตาลจะดีที่สุดเลยนะคะ นี่ มีทุกอย่างเลยค่ะ แต่จูนชอบเป๊ปซี่นะคะ เป๊ปซี่ที่จูนเลือกทานนี่เลย เป๊ปซี่ที่ไม่มีน้ำตาลจ้า ตัวนี้อาจจะมีความหวานแปลกๆหน่อยนะทุกคน แต่ก็โอเคค่ะ อร่อย ต่อไปค่ะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง พอดีเป็นคนชอบกินน้ำเขียวมากเลยค่ะ จูนชอบกินน้ำเขียวมากนะคะ น้ำเขียวเนี่ยจูนจะใช้เอามาผสมกับมะนาวค่ะทุกคน จะเย็นชื่นใจมาก เห็นไหม จูนกินปกติเลยทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ว่า เราจะลดน้ำหนักแบบไหน ต่อมาจูนขอมาดูโยเกิร์ตหน่อยค่ะ โยเกิร์ตเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจูนจะไม่กินแบบผสมเลยนะคะ จูนจะกินเป็นรสธรรมชาติเพียวๆเลยค่ะ แต่ก็ถ้าซีเรียสหน่อยสามารถเลือกเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ไขมันหรือบางคนเนี่ยคิดว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันอาจจะไม่ค่อยอร่อยก็ไม่เป็นไรจ้ะ ต่อมานะจ๊ะ แม่มากระซิบจ้ะ บอกว่าอยากกินไอติม เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันดีกว่า วันนี้ก็รีวิวขนมกับน้ำอัดลมกันแล้วนะจ๊ะ ทุกคน ร้าน ทุกร้านไม่มีไอติมค่ะ <laughs> ทำยังไงดีอ่ะ อดกินไอติมแน่เลย แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เอ๊ะ เดลี่ควีนเปิดด้วยทุกคน นี่เลย เราก็ได้กินไอติมจ้า ก็รออะไรล่ะจ๊ะ สั่งไปสองจ้า คนละโคนกับแม่เลยนะคะ อันนี้เป็นรอบปีเลยอะที่จูนกินไอติม เพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยออกมาข้างนอกนะคะ แต่นี่จูนก็กินปกติเลยทุกคน ฟินฟิน happy มากๆเลยนะคะ ไอติมของเราปะ กลับกันค่ะ ไปกินไอติมกันนะคะ ได้ขนมได้น้ำอัดลมแล้วก็ได้ไอติมด้วยจ้ะ บอกแล้วว่าจูนอะไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการลดน้ำหนักขนาดนั้น เพียงแค่เราเลือกกินแค่นั้นเองค่ะ เราก็กินได้ปกติ สำหรับไอติมแล้วจูนไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะ นานๆกินทีเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอกินก่อนเลยนะ หิวมากๆเลยทุกคน ไม่ต้องกลัวอ้วนกันแล้วจ้า
โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้จูนก็พาไปเลือกขนมกันแล้วนะ เป็นยังไงคะสำหรับคนที่รักขนมรักน้ำอัดลมนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เราลดน้ำหนักกันได้เลยปกตินะคะ ใครนะคะที่อยากลดน้ำหนักหรือว่าคุมน้ำหนักก็ลองทำตามทริคนี้ดูนะคะ แต่ละคนจะมีเทคนิคมีทริคไม่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อันนี้จูนมาแชร์ความรู้สำหรับจูนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากคุมหรือลดน้ำหนักก็ลองทำตามนี้ดูนะคะหนึ่งก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ให้ครบมื้อสามเวลานะคะ ที่สำคัญนะคะ พยายามลดปริมาณนะคะ ถ้าจะทานตอนเย็นหรือก่อนนอนเนาะและก็ส่วนขนมน้ำอัดลมก็เลือกตามคลิปของจูนได้เลยจ้า ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาแชร์ความรู้กันต่อเนาะ บ๊ายบาย